เจ้าหน้าที่ ICE จับผู้อพยพที่มีเคสอยู่กับศาล Immigration และไปปรากฏตัวตามหมายนัดศาล Immigration เรื่องนี้เป็นข่าวกันอย่างมากมายและเกิดขึ้นในหลาย ๆ รัฐทั่วประเทศนะคะ เราไปฟังข่าวนี้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแทมมี่ สุมนทา เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่า ใบเขียว และการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้เป็นข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ ICE ที่ไปจับผู้ที่ยื่นสมัครเคส และมีเคสอยู่ในศาล Immigration เกิดขึ้นในหลาย ๆ รัฐทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา ฟังรายละเอียดนี้ด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ ICE ไปตามจับกุมผู้อพยพที่ไปปรากฏตัวตามหมายนัดศาลที่ศาล Immigration นี้เกิดขึ้นทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาและเกิดขึ้นในหลาย ๆ รัฐค่ะ มีแคลิฟอร์เนีย มิสซูรี ฟลอริดา โอเรกอน แอริโซนา อิลลินอยส์ นิวยอร์ก เท็กซัส วอชิงตัน และเนวาดาค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญที่ตามมานะคะ ก็คือคำถามที่ถามว่าแล้วใครบ้างที่มีความเสี่ยงที่จะถูกเจ้าหน้าที่ ICE จับตามนี้เลยค่ะ ผู้ที่มีคำสั่งเนรเทศมาก่อน ไม่ว่าคำสั่งเนรเทศนั้นจะเป็นคำสั่งที่มาจากศาลหรือเป็นการเนรเทศที่ออกมาจากเจ้าหน้าที่ที่ชายแดนก็ตาม ผู้ที่มีประวัติอาชญากรรมที่ต้องถูกเนรเทศ อาชญากรรมบางอย่างไม่ใช่อาชญากรรมที่ทำให้ต้องถูกเนรเทศ ในขณะที่อาชญากรรมบางอย่างเป็นอาชญากรรมที่ทำให้ต้องถูกเนรเทศ แม้ว่าเป็นผู้ถือใบเขียวก็ตาม ผู้ที่มีหมายจับผู้ที่เคยโกหกในขั้นตอนการสมัครการ Immigration ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการสมัครกับเจ้าหน้าที่จากการให้ข้อมูลด้วยปากเปล่า หรือโกหกในใบสมัครไม่ว่าจะนานมาแล้วแค่ไหนก็ตาม ผู้ที่มีข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรม หรือเกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมาย แม้ว่าจะไม่ถูกตั้งข้อหาก็ตาม ผู้ที่เคยเข้าเมืองโดยไม่ได้ผ่านการตรวจสอบ หรือเขาเข้ามาโดยที่เรียกว่า enter without inspection แล้วคนที่มีนัดศาลยังควรที่จะไปศาลอยู่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในเรื่องนี้นั้นผู้ที่มีเคสในศาลนั้นเนี่ยดิฉันแนะนำให้คุณหาทนาย เพราะว่าจะสามารถช่วยต่อสู้เพื่อสิทธิของคุณได้มากกว่า และรู้จัก environment นะคะ atmosphere ของบรรยากาศของศาลในแต่ละแห่งนั้นว่าเป็นยังไงบ้าง เคสที่ถูกส่งไปขึ้นศาลเนี่ยส่วนมากแล้วเป็นเคสที่มีความซับซ้อน และมีอะไรจะเสียเยอะ และที่สำคัญนโยบายของศาลออกมาโดยนโยบายที่ใช้บังคับใช้กับหน่วยงานที่เรียกว่า อี โอ ไอ อาร์ หรือว่า Executive Office of Immigration Review ซึ่งนโยบายที่ออกกับศาลจะไม่เหมือนกับนโยบายที่ออกกับ USCIS นะคะ แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะให้บุคคลที่มีความเชี่ยวชาญที่ช่วยเหลือคุณได้นะคะ มาช่วยเหลือคุณที่ศาลจะมี list รายชื่อทนายที่ทำฟรี เรียกว่า pro bono อยู่ ก็ไปตามดูได้ตามบอร์ดในศาลมักจะมีอยู่ ทีนี้ถามว่าเราควรจะไปไหม ก็เมื่อคุณมีทนายความที่คุณไปจ้างมาแล้ว ก็ปรึกษาทนายความเลยค่ะว่าควรจะไปตามนัดไหม ถ้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ถ้าคุณมีหมายนัดนะคะเราต้องไปนัดกับศาล และศาลยกฟ้องเคสของคุณก็คือ กลายเป็นว่าศาลไม่มีอำนาจเหนือคุณแล้ว คุณจะไปตกอยู่ภายใต้อำนาจของ ไอซ์ หรือเปล่านั้นเนี่ย คุณก็จะมีความเสี่ยงที่อาจจะถูก ไอซ์ จับกุมได้นะคะ ผู้ที่มีเคสอยู่ในศาลแล้วก็ไม่อยากที่จะถูกศาลยกฟ้องเคสของตนเองทำได้เบื้องต้นต่อไปนี้นะคะ ก็คือใช้สิทธิ์ในการคัดค้านการยกฟ้องเคสของคุณ โดยขอเวลาเพิ่มจากผู้พิพากษานะคะ ให้มีเวลาเพิ่มที่จะอธิบายเกี่ยวกับเคสของคุณ โดยเฉพาะหากเป็นการขอยกฟ้องครั้งแรก คุณสามารถที่จะขอได้ว่านี่เป็นการขอยกฟ้องครั้งแรก ขอเวลา สิบ วัน ตามที่มีสิทธิ์ขอให้ได้มีเวลาในการตอบคำร้องขอยกฟ้อง และถ้าศาลรับคำร้องให้ยกฟ้องไปแล้ว และยกฟ้องเคสคุณไปแล้วนะคะ คุณก็ยังสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อ บี ไอ เอ หรือ Board of Immigration Appeals ได้ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าจะยื่นอุทธรณ์ดีไหม จะยื่นได้หรือไม่ อย่างไรก็ควรจะขอสงวนสิทธิ์ในการขออุทธรณ์กับคุณไว้ก่อน โดยการแจ้งให้ท่านผู้พิพากษาทราบในห้องพิจารณา ก็ต้องปรึกษาทนายนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัว มีลูก มีคู่สมรส มีพ่อมีแม่นะคะ เตรียมตัววางแผนเอาไว้ว่าถ้าเกิดเหตุเลวร้ายขึ้นกับเรา ใครจะเป็นคนที่ดูแลลูกของเราได้ ใครที่จะเป็นคนดูแลทรัพย์สินของเราได้ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ และช่องทางการติดตามข่าวสารทางด้านกฎหมาย Immigration หรือกฎหมายคนเข้าเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาจากสำนักงานของเรานั้น ยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram X และ TikTok กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางค่ะ สวัสดีค่ะ